วิทยาลัยสารพัดช่างยะลา เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เลขที่ 4/2 ถนนเวฬุวัน ตำบลสะเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา มีพื้นที่โดยรวม 10 ไร่อีก 5 ตารางวา พันธกิจ จัดการศึกษาด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพ ขยายโอกาสทางการศึกษา โดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาองค์ความรู้ การวิจัย นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์สู่มาตรการสากล พัฒนาคุณภาพผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษาด้านงานวิชาชีพ ปรัชญาวิทยาลัย ทักษะเด่น เน้นคุณธรรม นำพัฒนา วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาประเทศสู่มาตรฐานสากล อัตลักษณ์ของวิทยาลัย จิตสาธารณะ สร้างภาวะผู้นำ เอกลักษณ์ของวิทยาลัย มีคุณธรรมนำบริการวิชาชีพ ภายใต้การบริหารสถานศึกษาโดย นายภานุวัฒน์ บุญยรัตน์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างยะลา นายอาหามะ ดือเระ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางปุญชรัน บุตรอินพรหม ครูรักษาราชการแทนรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายเสรี ภักดี ครูรักษาราชการแทนรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายฮัสซัน เจ๊เงาะ ครูรักษาราชการแทนรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างยะลา ได้จัดหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นดังนี้ สาขาวิชาผ้าและเครื่องแต่งกาย สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์แผนกตัดผมชาย สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์แผนกเสริมสวย ผลงานที่โดดเด่นของนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันทักษะตัดแต่งทรงผมสุภาพสตรี ในงานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับภาค ภาคใต้ ณ จังหวัดภูเก็ต รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันทักษะการแต่งหน้าและเกล้าผมเจ้าสาว ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับภาค ภาคใต้ ณ จังหวัดภูเก็ต วิทยาลัยสารพัดช่างยะลา มีความมุ่งหวังว่า จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สามารถสร้างความมั่นใจจากผู้ปกครองและชุมชนได้ว่า วิทยาลัยสารพัดช่างยะลา จัดการศึกษามาตรฐาน ผู้สำเร็จการศึกษามีความรู้ ความสามารถ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรที่กำหนดและสังคมต้องการ ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวของวิทยาลัยสารพัดช่างยะลาได้ที่ www.yalapoly.ac.th และ Facebook งานประชาสัมพันธ์วิทยาลัยสารพัดช่างยะลา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ